สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อผู้ใดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาส่งมันหมักเย็ดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาเลี้ยงงัว อยู่ทางพี่ละพี่น้อง ทางอำเภอบ้านดุง มาไกลอยู่เด้อมื้อนี้มากับสาธิตพี่น้อง นี่สาธิต มาส่งมันหมักเนาะสาเนาะ ทั้งบ้านเฮาเหรอ
อัน บ้านดุงอำเภอบ้านดุงบ้านแสนอุดม
อำเภอบ้านดุง บ้านเดชอุดม
แสน
บ้านแสนอุดม
ตำบลน้าไม้ค่ะ
เดินมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อมาส่งมันมักยีดเพิ่นพี่น้องเจ้าเรียกงัวเจ้าเรียกในเคาะนู่นเหรอ
นี่เด้อันเดียวมันก็มา
นี่พี่น้องเนี่ย เคาะอีกด้วยเหรอ
มันเคยได้กินเด้
โอ้ยพี่น้องวิธีเรียกงัวเพิ่นพี่น้อง เคาะกระโปงมาเลย
จ้ะ
แม่นดินเฮาเบิดบ่หลายๆนี่
แม่นอยู่จ้ะ
ปาด
แม่นขึ้นไปเทิงปลายยางมาพุ่นละ
พี่น้องโอ้ยมองเลี้ยงแล้วกวาง
มันกว้างดีอยู่
รถกับรถไถเฮา
แม่นค่ะ
ปาดพี่น้องป่ายางเพิ่นแม่ เลี้ยงโดนไม่ได้เลี้ยงงัวนี่
เพิ่งเริ่มเลี้ยงได้ปีที่3บ่
3 ปี
จ้ะกำลัง
ไผละเลี้ยงซอย
นี่เดลวดไฟฟ้า
โอ้ ลวดเลี้ยงซอย
จ้ะอีตะเวนเลี้ยงซอยนี่พูนหมองกันเสียบเฮาอยู่ให้หน้าพุ่นตากแดดอยู่พุ่น
แต่เว้นเลี้ยงซอยพี่น้อง โอ้เป็นแผงโซล่า
จ้าแผงโซลาร์เซลล์หั่นน่ะเลี้ยวไปหั่นนะ
มันสอดคนบ่นี่
ซอดท่านพ่นไปนั่นน่ะเพราะว่าอันแดดมันแห้งเด้
ไปบ้าน โอ้ไปบ้านนี่สอดอีเลดเด้เนาะ
จ้า
ผู้เจ้าของงัวชื่อว่าจังไดบัดนี้เจ้า
อันชื่อว่าน้อยค่ะ
ชื่อว่าน้อยยายน้อยจังซี่บ่
จ้า
ยายน้อยเลี้ยงงัวพี่น้องทางบ้านแสนจังก็
บ้านแสนอุดม
บ้านแสนอุดมพี่น้อง เลี้ยงมาหลายปีลงทุนหลายเลยเลี้ยงใหม่ๆ
70,000บ่เอามา
70,000
3-4แม่
ซื้อจักเที่ย70,000นี่
ซื้อเที่ยบ่แล้วซื้อค่อยซื้อ
เที่ยเดียว
ค่อยซื้อที่แรกก็ซื้อเที่ยละตัวแล้วก็มา
ทยอยซื้อมา
ตัวนั้น จ้าตัวนั้นมารุ่นหมู่ 50,000
โอ้ รวมแล้วนั่น 70,000
52,000 จ้ะบ่แล้วรวมกับตัวนั้น50,000ซุ่มน้อยๆนั่น70,000 70,000นี่เนาะ
โอ้ซุ่มน้อยนี่70,000ซุ่มใหม่ซุ่มใหญ่นั่น50,000 ต้นทุนเฮานั่น
ตัวเดียวตัวเดียวนะ50,000น่ะนะ
ตัวเดียว50,000
มันมาออกลูกได้เดือนแล้วล่ะนะลูกมันน่ะ
โอ้ที่เฮาซื้อมานี่มันเพิ่งมาออกลูกนำเฮาเนาะ
จ้า
เงินขายยางเนาะซื้องัวเนาะ
อดซะว่าแน่
แต่แล้วสวนยางแม่นบักหลายพี่น้อง เพิ่งเลี้ยงมาได้ 2-3 ปีเนาะ
จ้าก็เลยอัน ได้ยินข่าวว่าอัน
ช่วง
คันแม่นอันกินมักเย็นแล้วมันเป็นตะเบิงก็เลยอยากสั่งมากิ้นนะคะ
โอ ก็กินลองเบิ่งก่อนนะครับมันเป็นตาเบิ่งเนาะเฮาได้เคยใส่หัวอาหารบ่ ห้ำใส่บ่
ใส่กากน้ำตาลนำ
เวลาเฮาให้มันกินทีแรกเฮาก็ใส่อันเก่านั่นล่ะสมกับอันใหม่ ต่อความให้ความลึงเคยซะก่อน
อันเก่าเบิดเลยดิ
อันเก่าเบิดก็มันก็อาจสิกินนะครับมันติดกินมันกินดีอยู่ดอกมันติดกินแต่ว่าหัน ลางตัวมันอาจสิเปลี่ยนอาหารมันน่ะนะอย่าไปตกใจว่ามันสิบ่กิน มันก็กินคือเก่านั่นล่ะ รถไถไผล่ะครับรถไถให้
ขับเองจ้ะ
ป๊าดมาเมื่อกี้ก็อันนางทรายนั่นก็มาเก่งแท้ขับรถไถเองแหมอีแต๊ก
นำกัน
บ่
จ้ะ
อันนี้เจ้าของก็ขับเอง
จ้ะ
ได้ไถรับจ้างบ่หรือไถของเจ้าของ
กับอันบ่ไถตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วน้ำมันแพง แต่กี้ก็ไถอยู่
โอ้ แต่ก่อนก็ไปรับจ้างอยู่
จ้ะ
ผู้หญิงนี่ แฟนเด้ซั่น
ไปนอก
แฟนไปนอกบ่
อันเลิกกันได้ 8 ปีนี่ 9 ปีนี่แหละ
โอ้ เดี๋ยวนี้เฮาอยู่ผู้เดียวอยู่กับยาย
จ้า อยู่กับยายกับตาลาวบ่ค่อยแข็งแรงก็เลยเฮ็ดแบบนี้
ยาย บ่ เจ้าของเฮ็ดเองเลยเนาะ
จ้า
ผู้อันพ่อบ้านก็อยู่นี่ แม่บ้านก็อยู่นี่เนาะ
จ้า
กรีดยางนี่ก็เฮาเนาะ
แม่น คนยางแล้วก็เฮา
โอ้ พี่น้องคนดูดิ กรีดยาง ลูกเฮามีบ่นี่
ลูกไปโรงเรียน ลูกอันอยู่ ผู้หนึ่งอยู่ ม.1 ผู้หนึ่งอยู่ ป.5
โอ้ ผู้หนึ่ง ม.1 ป.5 ลูกสองคนเนาะ ลูกซอยบ่ล่ะ คือนางทรายบ่
อันซอยอยู่
โอ้ ลูกคือนางทรายนี่ก็
ปู้ ก็ขับรถไถซอยแม่อยู่
โอ้ แม่ยิงลูกสาวอยู่ไสล่ะนี่ ไป
ไปโรงเรียนแล้วอยู่ ม.1
ป๊าด พี่น้อง ลูกสาวลาวก็ขับรถไถคือกันกับนางทรายเด้ โอ้ คนทางนี้ดูเด้พี่น้อง บ่คือคนทางสกลแหม สกลก็ดูเป็นบางคนอยู่พี่น้อง ขี้คร้านเป็นบางคน แต่ว่าอันนี้ขึ้นเมืองอุดรบ่ฮะ
จ้า เมืองอุดร
คนเมืองอุดรนี่ดูเด้พี่น้อง
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรพี่น้อง คุณรถไถเพิ่น เพิ่นว่าลูกสาวเด้ขับนั่น เปลี่ยนกันกับแม่ พ่อบ่อยู่นำพี่น้อง โอ้ ดู แต่ว่าบ่เห็นลูกสาวเพิ่น แต่ว่านางทรายลาวเพิ่นเรียนจบแล้วเนาะ
ลูกสาวก็ไปโรงเรียน เพิ่นเปิดเทอมมื้อที่ 2
ลูกสาวอายุจักปีล่ะ
ม.1 ก็สิบ่ 13 บ่
โอ้ 13 ปี นาง 13 ปีนี่ขับรถไถเนาะ
ขับซื่อๆ แต่ว่าเฮ็ดงานบ่เป็นเทื่อ
โอ้
ขับอันแก่อันนั้น
แก่หั้นแก่นี่ได้เนาะ แต่ว่าหาสิไปไถยังบ่เป็นเนาะ ยังปรับบ่เป็นเนาะ
บ่จ้ะ
แต่ว่าก็ยังซอยได้เนาะ ยามเฮาไปแก่เฟืองแก่หยังให้งัวเนาะ เฮาอยู่นี่เลยบ่ หม่องเฮาอยู่หรือมีบ้านอยู่
มี แต่ว่าบ่ได้ไปอยู่บ้าน มีแต่ยายเขา
โอ้ อันหม่องหากินเฮาอยู่พี้เนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้อง
เฝ้านอนเฝ้างัวเด้
เฝ้างัวเฝ้ายางแล้ว ยางเขามาลักเอายางแล้ว ยางแพงบ่คู่นี่
โอ้ย เมื่อวานขายได้ 20 บาท บ้านเมี่ยงเมียกับเมีย
โลนึงนั่นน่ะ
จ้า
โอ้ บ่ได้มีจดหมายน้อยไปหาประยุทธ์เนาะ
โอ้ย จัก
นะ <laughs> จักไร่ยางเฮาบาดนี่
ยางตั้งแต่
ทั้งเบิดนี่
บ่ฮอดดอก ตั้งแต่กรีดหั่นกะ แปลงเทิงๆ หั่นกะ 1,300 อยู่นี่กะ
1,100
900
900 เนาะ
แต่นี่ขึ้นไปหนทางกะซุ่มกรีด แต่ว่าซุ่มอยู่ในลวดบ่กรีด ขี้คร้านญาติกันกับงัว
เอ้า มันบ่กรีดบัดมันสิได้เงินบ่ติ
มันนั่นญาติกันกับงัว มัน
โอ้
เด้อ มันไปมันมากะเลยปล่อยมันเลี้ยง
ปล่อยให้งัวอยู่นี่เนาะ มันออกดีบ่ยางเฮานี่
เริ่มออกแล้วเด้
เนาะ แต่ว่าท่งพุ้นน้ำท่วมบ่พุ้น หน้าฝน
บ่ท่วม บ่ท่วม แต่ว่าหั่นคันเฮาปล่อยน้ำสาเทิงๆ สามหน่วยหั่นลงมา มันก็มามีน้ำคือ
โอ้ มีน้ำเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็เล็มได้เนาะ
จ้า ปล่อยตั้งบ่เฮ็ดนาหม่องนี้ ปล่อยไว้ให้มันกิน
โอ้ มันก็กว้างอยู่ตัวเนาะ แต่ว่าหาบ่ได้ปลูกหญ้าเนาะ
ปลูกอยู่แปลงข้างเพิ่นหั่นเด้
หญ้าหยังล่ะปลูกไว้
ปลูกหญ้าอันกินอิหยังก็
หญ้ากินนี่บ่
บ่ หญ้าลูซี่
ลูซี่ ลูซี่
ลูซี่
แปลงอันที่ไปส่งอันมันเมื่อกี้เนี่ยนะ ที่มันมีป่าอันหญ้า
โอ้ แต่ต้องเอาหญ้าแพงโกลามาใส่เนาะ ฮู้จักหญ้าแพงโกลาบ่
เอาใส่แล้วมันบ่ได้
โอ้ มัน
มาอันวางหัน บัดนี้ต้นฝนว่าคิดว่าสิเอามาอีกจักตันอยู่
โอ้ มันอันนั้น
ปลูกอีกใหม่ก่อน หามันติด
บ่ เจ้าต้องปลูกทางพุ้นเด้ ไฮ่สุดท้ายพุ้นแหม
บ่ ปลูกพุ้น ทางคูสาพุ้น ทางโน้นป่านี่
เออ เออ มันเป็นหยังคือปลูกบ่ติด หรือปลูกบ่ถึก
มันลอยออกจากลวดไปกิน
โอ้ คือแม่น
โอ้ งัวไปกินมันก็แม่นแล้วนะ <laughs> นึกว่ามันปลูกบ่ติด แต่ถ้าปลูกเป็นอยู่เนาะ
จ้า มันอันขึ้นแล้ว มันงามแล้วบัดนี้อัน
งัว
บังเอิญ บังเอิญแล้วก็อันลวด
โอ้ งัวน่ะ อันหญ้าแพงโกลานี่ ถ้ามันเป็นหญ้าใหม่ หางัวยามมันตายตัว
มันตาย
เฮาต้องกันไว้จักหน่อย แต่ว่าเจ้าปลูกเบิดนี่ เจ้าก็เลี้ยงสบายเลยนี่
ว่าสิอันไปปลูกพุ้นละ ว่าสิแปลงเฮ็ดอันหน้าหน้า บัดหาได้งัวมาเติมอีก
เนาะ เอายังสิเอามาอีกอยู่
มา
บ่เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยก็เอาเนาะ
เมื่อย
มักมันมัก
แต่ว่ามันมักอยู่นะเนาะ
จ้า
พี่น้องเพิ่นมีหลายเด้ เพิ่นยังจะเอามาอีกอยู่เพิ่นว่า
มัก
เจ้าปลูกหญ้าซะก่อน ยังเอามาอีก
แม่นแล้ว
ถ้าหญ้าบ่ถึงมันจ่อยแล้วมันสิอันนั้น มันสิบ่งาม
มันสิบ่งาม
บ่งามเด้งัว มาเบิดมื้อมื้อพี่น้อง ระยะทางมัน 70-80 โลพุ้นบ่ จั่งมาฮอดเพิ่น พี่น้องแฟนคลับ พี่น้องของพี่ ไกลก็ได้มาหากันพี่น้อง มาเบิ่งอันธุรกิจเพิ่น มื้อมาเบิ่งฟาร์มเพิ่น ฟาร์มบ้านๆ พี่น้อง เลี้ยงอยู่นำอันสวนป่ายางเฮานี่ล่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเบิด มันอาหารมัน หญ้ามันจะอึดพี่น้อง มันสิออกเกี่ยวหน้าเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ต้องได้ใส่อาหารเสริมจักหน่อย ก็เลยมาพี่น้อง ไปหลายหม่อง เห็นหลายหม่อง แต่ว่าหังเขาเจ้าปลูกยาง แต่สอนยางเขาเจ้าพี่น้อง แต่ว่าคนอันทางอันเมืองอุดรนี่ ดุเด้พี่น้อง
ดุ
ลูกสาวอันหลังแรกนั่นก็ โอ้ย เก่งพี่น้อง น้องชายนั่นเก่ง อันนี้ลูกสาวลาวไปโรงเรียนก็เก่งคือกันพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ